สวัสดีคนวันอาทิตย์ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สัญลักษณ์ของความชั่วความเลว โอ๊ย ทำไมมันมีแต่ไพ่แบบนี้ ตีสองหน้าใส่หน้ากาก หน้าซื่อใจคดปากอย่างใจอย่าง มีขาวมีดำ มีสิ่งยั่วยุ มีดีมีไม่ดี มีอะไรที่ปลดล็อกความคิดคุณอยู่ไหมเฮ้ย ทำไมสัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์มีเรื่องความคิดเข้ามาเกี่ยวข้องวะ เหมือนมีคนสองคนอยู่ในร่างเดียวกับเรา ธรรมะอธรรม อยู่ที่ว่าช่วงนี้คุณคบใคร คนวันอาทิตย์จำคำอาจารย์ไว้เลยนะ ช่วงนี้คนรอบข้างมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต คุณคบคนดี ชีวิตดี ทัศนคติดี ความคิดดีแต่ถ้าคุณคบคนไม่ดีเห็นไหมเหนื่อยนะ ใส่หน้ากากเหนื่อยนะ ตีสองหน้าเหนื่อยนะ ปากอย่างใจอย่างปากหวานก้นเปรี้ยวเหนื่อยนะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆ ความหมายไพ่แบบนี้ใส่หน้ากากให้เป็น บางคนน่ะไว้ใจไม่ได้ แล้วบางคนนะคิดจะเอารัดเอาเปรียบ หรือบางคนเนี่ย เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากคุณดูดีๆก็แล้วกัน ส่วนเรื่องงาน อาจารย์มองว่าใครอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้เลย อย่ากักขังตัวเองนะ การปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างอ่ะ การใช้ชีวิตแบบไม่มีข้อจำกัด ไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีเงื่อนไขอ่ะ อยากทำอะไรใช้ความคิดอิสระเสรี คนวันอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล เอาตัวเองเป็นใหญ่ แต่ทำไมถูกควบคุม ถูกกักขังความคิดล่ะเพราะฉะนั้นชีวิตอิสระเป็นของคุณ อย่าให้ใครมาบีบ อย่าให้ใครมาตีกรอบนะจ๊ะ เงื่อนไขข้อจำกัดเยอะไปก็ไม่ดี ช่วงนี้เรื่องเงินเรื่องทองคิดดีไว้ก่อน อย่าโลภมากลาภจะหาย คนที่ชอบเล่นพนันทั้งหลายทั้งปวงนะ นะ เล่นพนันเล่นบาคาร่าอะไรต่างๆสลงสล็อต อาจารย์เตือนไว้เลยนะ ไม่มีได้นะ มีแต่เสียกับเสีย บางคนระมัดระวังเรื่องของ ฟ้องร้องคดีความด้วย อะไรเทาๆยังพอได้อยู่ แต่สิ่งผิดกฎหมายได้เงินมาแบบแบบนั้นนะอาจารย์ก็ไม่ค่อยสนับสนุนนะ ต่างประเทศได้ออนไลน์ดี แต่เรื่องของการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายต้องระมัดระวัง ความรัก อาจารย์ว่าเป็นรักในเงานะ คนเราเนี่ยจะรักเพศเดียวกันจะรักเพศตรงข้ามสิ่งสำคัญที่สุดต้องเปิดเผยได้ต้องเปิดตัวได้ ถ้าถูกล็อกถูกกักขังอ่ะ มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงแล้วล่ะ ความรักเป็นจำเลยรักกักขังฉันเถิดกักขังไป ไม่ อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด อย่ายอมทุกอย่างเพื่อความรักไร้สาระ อันนี้อาจารย์เตือนไว้เลย ส่วนคนโสดระมัดระวังทำเรื่องผิดศีลธรรม คบชู้สู่ชายไปเจอคนมีเจ้าของยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ เอาความอยากเอากิเลสพาไปให้ระมัดระวัง ช่วงนี้คนที่สูบบุหรี่จัดๆดื่มเหล้าจัดๆระมัดระวังปัญหาตับไต ใครที่ทำเรื่องผิดศีลข้อที่สามระมัดระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไว้ด้วยกันละกัน ทำบุญ เติมน้ำมันตะเกียง เติมน้ำมันตะเกียง บำรุงค่าไฟวัดเป็นการเสริมดวง ใครจะจุดเทียนดาวพฤหัสบดีย้าย สิบเก้า เมษายน ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ